60 ถึง 69 ปี ร้อยละ 59.3 รองลงมาคือกลุ่มผู้สูงอายุวัยกลาง 70 ถึง 79 ปี ร้อยละ 29.8 และกลุ่มผู้สูงอายุวัยปลาย 80 ปีขึ้นไป ร้อยละ 10.9 แต่คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในสังคมไทย ยังไม่อาจสะท้อนความเป็นอยู่ที่ดีนัก สภาวะแก่ก่อนรวย จึงถูกนิยามขึ้น เพื่อสะท้อนภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ในประเทศไทย กองทุนการออมแห่งชาติ กอช จึงได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2558 ตามพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ พุทธศักราช 2554 เป็นกองทุนบำนาญภาคประชาชน ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง โดยมีเป้าหมายสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม สร้างหลักประกันที่มั่นคงให้ประชาชน ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 เป็นหนึ่งในหกยุทธศาสตร์ มุ่งเน้นด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างความมั่นคง ยกศักยภาพของประเทศ พัฒนาคนในหลายมิติ เพื่อให้การออมเป็นปัจจัยของความสำเร็จและรากฐานของการพัฒนาประเทศอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา กอช พร้อมเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคม ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 74 รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนมีความสามารถในการทำงานอย่างเหมาะสมกับศักยภาพและวัย และให้มีงานทำ และพึงคุ้มครองผู้ใช้แรงงานให้ได้รับความปลอดภัย และมีสุขอนามัยที่ดีในการทำงาน ได้รับรายได้ สวัสดิการ การประกันสังคม และสิทธิประโยชน์อื่นที่เหมาะสมแก่การดำรงชีพ และพึงจัดให้มีหรือส่งเสริมการออมเพื่อการดำรงชีพเมื่อพ้นวัยทำงาน โดยสร้างความมั่นคงของผู้สูงวัยให้มีรายได้เพียงพอในวัยเกษียณ ยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานนอกระบบให้ยั่งยืน ซึ่งหลักการในการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติก็คือ คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ สมาชิกออม รัฐช่วยสมทบเงินออมเพิ่ม หลังจากนั้น กอช จะนำเงินออมทั้งส่วนเงินสะสม และเงินสมทบของรัฐไปบริหารจัดการให้เกิดผลตอบแทนสูงสุด เพื่อจ่ายคืน สิทธิประโยชน์ที่ผู้สมัครจะได้รับคือ 1. ได้เงินสมทบจากรัฐสูงสุด 100% ตามพระราชบัญญัติ กอช กำหนด 2. เงินบำนาญตลอดชีพขั้นต่ำ 600 บาทต่อเดือน สูงสุด 12,000 บาทต่อเดือน ซึ่งจำนวนเงินต่อเดือนขึ้นอยู่กับปริมาณเงินออมของสมาชิก และอัตราผลตอบแทนการลงทุนในวันที่คำนวณบำนาญ 3. รัฐบาลค้ำประกันผลตอบแทนการลงทุน 4. สามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนสูงสุด 30,000 บาท สามารถสมัครและส่งเงินออมได้ที่แอปพลิเคชัน กอช สำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคาร ธ.ก.ส.
ธนาคาร ธอส. ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง สถาบันการเงินชุมชนที่เข้าร่วม เคาน์เตอร์เซอร์วิส และเครือข่ายรับสมัครทั่วประเทศ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nsf.or.th สายด่วนเงินออม 02 049 9000 การสมัครสมาชิก กอช เพียงแสดงบัตรประจำตัวประชาชน กรอกใบสมัคร ส่งเงินงวดแรก ขั้นต่ำ 50 บาทต่อครั้ง สูงสุด 30,000 บาทต่อปี รับเงินสมทบจากรัฐสูงสุด 100% หรือ 1,800 บาทต่อปี ตามช่วงอายุดังนี้ อายุ 15-30 ปี รัฐสมทบเงินเพิ่มให้ในเดือนถัดไป 50% อายุ 30-50 ปี รัฐสมทบเงินเพิ่มให้ในเดือนถัดไป 80% อายุ 50-60 ปี รัฐสะสมเงินเพิ่มให้ในเดือนถัดไป 100% กอช ได้ขยายความร่วมมือเครือข่ายต่างๆ เริ่มจากปี 2558 นั้น กอช เน้นความร่วมมือกับ อปท. ธกส. และสถาบันการเงินชุมชน ปี 2562 ได้ขยายความร่วมมือเครือข่ายบูรณาการกับจังหวัด อำเภอ เพิ่มจุดสมัครทั่วประเทศ และในปี 2563 จนถึงปัจจุบัน กอช สามารถขยายเครือข่ายรับสมัครและส่งเงินออมครอบคลุมทุกพื้นที่ มีการสร้างตัวแทน กอช ระดับพื้นที่ รวมทั้งเพิ่มช่องทางออนไลน์และแอปพลิเคชัน กอช อำนวยความสะดวกให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในการเข้าถึงมากขึ้น กอช ดำเนินงานมาแล้ว 10 ปี มีการเติบโตของจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กอช หวังว่าความทุ่มเททั้งแรงใจแรงกาย ในการให้ความรู้และสร้างวินัยการออม ให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ยังไม่มีระบบบำเหน็จบำนาญ ได้มาใช้สิทธิ์เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับ กอช ให้มากขึ้น และเพื่อเปิดโอกาส รวมถึงสร้างแรงจูงใจให้คนไทยทุกคนได้เข้าถึงการออม ข่าวดีสำหรับคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป รัฐบาล